ความยาววัดจากปลายล้อหน้าจนถึงปลายล้อหลังยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร และความสูงวัดจากกลางเบาะที่นั่งคนขับจนถึงพื้นดินสูงอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนติเมตร สำหรับวิบากไซส์นี้ทรงนี้ งานปั้นแบบนี้สามารถขับขี่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่สามารถขับขี่ได้แบบคล่องตัวครับ รถทุกคันจะต้องมีเล่มมีเอกสารมีที่ไปที่มาและเน้นย้ำรถทุกคันที่ทำการปั้นจาก Y ทู เค วิบากบ้านๆจะต้องนำไปใช้ในเส้นทางการเกษตรเข้าไร่เข้าสวน หรือขับเล่นในสนามที่เป็นกิจจลักษณะเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการนำไปขับขี่บนทางหลวงแว้นทัวริงข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ ทำไม่ได้นะครับโอเคโปรดเข้าใจให้ตรงกันสำหรับงบประมาณที่หนึ่งท่านผู้ชมมีรถส่งมาปั้นจบแบบนี้ จบงบประมาณไปที่ สองหมื่น เก้าพัน เอ็กซ์ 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 นะครับไม่เกิน สามหมื่น จะอยู่ในงบนี้ โอนจ่ายเป็นงวดแบบชิวๆโอนจ่ายแบบไหนเดี๋ยวไปรับชมงานกันก่อนนะครับว่าในงบนี้ท่านผู้ชมจะได้อะไรบ้างหลังจากที่ส่งรถสภาพเก่าแบบนี้ แล้วทำการปั้นให้จบแบบนี้นะครับสวิงอาร์ม นะครับทำการต่อยืดใหม่ให้เป็นสวิงอาร์มวิบากรับงานวิบากหนักได้สบายสำหรับแบบนี้ ชุดล้อขึ้นล้อใหม่นะครับชุดล้อยางใหม่ทั้งหมดหน้าและหลัง เก็บรายละเอียดทั้งคันนะครับ เก็บรายละเอียดทั้งคันทั้งชุดดุมชุดเบรก อันไหนไม่ดีก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ แบบนี้ชุดโช้คหลังอันนี้เป็นโช้คเดิมขัดบิ้ว ทำสี บิ้วสภาพใหม่ เน้นย้ำว่าเป็นการบิ้วสภาพใหม่ทั้งคันท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปปั้น อุปกรณ์รอบคันแบบนี้ก็ย้อนกลับชมได้บนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานี้ แล้วจบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชมนะครับกดเข้า playlist ไว้ก่อนนะครับแล้วจบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชม สำหรับอุปกรณ์รอบคันนะครับชุดแต่งอุปกรณ์รอบคันสามารถสั่งออเดอร์ได้ที่นี่แฟนเพจ Facebook วาย ทู เค วิบากบ้านๆนะครับเน้นย้ำว่าอุปกรณ์รอบคันนะครับชุดล้อยางโช้คหน้าชุดสีครบชุดแบบนี้เปลือกทั้งเบาะ นะครับชุดโซ่สเตอร์ล้อยางครบหมดแฮนด์ แบบนี้ครบหมด ดูคลิปเป็นแนวแล้วทำตามนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ขัดติดขัดตรงไหนก็สามารถติดต่อโทรสายตรงมาที่ผมนะครับเพื่อขอคำปรึกษาได้ทุกจุดงบประมาณที่สองก็คืองบประมาณยกคันพร้อมเล่มเขียว
Okay.
งบนี้ก็จะเป็นสเต็ปงานผมหารถให้ จัดสภาพให้จบแบบนี้พร้อมเล่มเขียว จบงบประมาณไปที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสำหรับสเต็ปงานแบบนี้ จบแบบนี้ และทำการโอนจ่ายเป็นงวดๆทั้งสองงบประมาณ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ การโอนจ่ายเป็นงวดๆจะโอนจ่ายแบบชิวๆระยะเวลาในการปั้นของผมจะใช้ระยะเวลาในการปั้นแค่วันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น
Okay.
เฉลี่ยแล้ว ผมจะปั้นรถได้เบ็ดเสร็จสิบวันต่อหนึ่งคันนะครับหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต่อหนึ่งเดือนเฉลี่ยแล้วรวมระยะเวลาในการปั้นรถ การตัดต่อคลิปวิดีโอเรียบเรียงวิดีโอนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบนี้ จบระยะเวลาในการปั้นไปที่หนึ่งคันต่อหนึ่งเดือนนะครับ และการโอนจ่ายเป็นงวดๆนะครับจะใช้ระยะเวลา สองถึงสาม เดือนก็แล้วแต่กำลังของท่านผู้ชมมี สามารถโอนจ่ายไปเรื่อยๆหรือกำลังท่านผู้ชมมีโอนจบในเดือนเดียว ระยะเวลาที่ผมปั้นงานจบ ก็ โอนปิดก็ทำการส่งงานจะใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนลุยทางไปไร่ไปสวนได้มากน้อยแค่ไหนไปรับชมคลิปทดสอบเล็กๆน้อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม Let's go ช่วงล่างแบบบ้านๆก็โดดได้สบายเหมือนกันนะครับ ครับและนั่นก็คือคลิปทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์รอบคันของ Y ทู เค วิบากบ้านการปั้นแบบบ้านๆแบบนี้ช่วงล่างบ้านๆสามารถจับต้องได้นะครับในงบประมาณแบบบ้านๆก็สามารถใช้ในงานลุยไร่ลุยสวนได้สบายแน่นอนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามเอาไว้เมื่อผมปล่อยคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนไปที่ท่านผู้ชมโดยอัตโนมัติ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go.